ต่อนะครับในเรื่องของการหา ข้อนี้เนี่ยนะครับจะให้หาหนึ่งก็คือ หน่วยแรงอัดนะครับหน่วยแรงอัดสูงสุด หน่วยแรงอัด นะ กับ สูงสุดนะ กับแรงดึงนะครับ กับ แรงดึง สูงสุดเหมือนกันหน่วยแรงนะ หน่วยแรงอัดหรือกับหน่วยแรงดึงนะครับก็คือให้หา normal stress นะครับ compression กับ tension นะครับ compression กับ tension คราวนี้เนี่ยจากสูตรที่เราเคยเรียนมาแล้วก็คือตัว bending stress หรือว่า normal stress เนี่ยนะครับที่กระทำตั้งฉากกับหน้าตัดนะสูตรก็คือ my ส่วนด้วย i นะครับ my bar ส่วนด้วย i คราวนี้เรารู้แล้วตัว m เนี่ยเขาให้มาครับโจทย์ให้มา มีอยู่สองค่านะ ที่มันเป็นค่า บวกสูงสุดกับค่าลบนะครับสูงมากที่สุด คราวนี้เราก็ต้องมาหา y bar นะครับอ่า หา y bar หรือว่าระยะจุดเซนทรอย จากนะครับ y bar เนี่ย เท่ากับผลรวมนะของ a นะครับ a คูณกับ ระยะเซนทรอยของแต่ละชิ้นนะครับมาหารด้วย ผลรวมของ a นะครับเรากำหนดให้อันนี้เป็นชิ้นที่หนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็นชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่หนึ่ง อันนี้เป็นชิ้นที่สองแล้วก็สีดำเป็นชิ้นที่สาม อ่ะคราวนี้ เราก็ระบุชื่อนะครับชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองแล้วก็ชิ้นที่สาม A นะครับ ชิ้นแรกก็คือ กว้างสองนะครับสูงเท่ากับ ทั้งหมดสิบแปดอันนี้สองเหลือ สิบหก นะเหลือสิบหกดังนั้นเนี่ยก็คือกว้างคูณยาวธรรมดานะครับก็คือสองคูณกับ สิบหกชิ้นแรกส่วนชิ้นที่สองนะครับกว้างสิบห้า สูงสองก็สิบห้าคูณสอง ต่อไปนะครับชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สามสีดำนะครับที่เป็นเหล็กวางอยู่ด้านบนนะ กว้างห้านะครับสูงหนึ่ง ก็เป็นห้าคูณหนึ่ง คราวนี้เนี่ยเรากำหนดให้ด้านล่างนะครับเป็น ตำแหน่งอ้างอิงหรือว่า reference ของเรานะครับ ชิ้นแรกนะครับระยะกึ่งกลางนะ ตรงนี้สิบหกกึ่งกลางก็คือแปด นะครับ ระยะกึ่งกลางก็คือแปด ชิ้นต่อมานะครับ คือห่างจากจุดอ้างอิงตรงนี้นะครับ ชิ้นที่สองเนี่ย กึ่งกลางตรงนี้มันสอง กึ่งกลางคือหนึ่ง แล้วห่างนี่ขึ้นไปสิบหก กลายเป็น สิบเจ็ด ต่อไปนะครับ ชิ้นที่สามนะ ชิ้นสุดท้ายสีดำด้านบน ครึ่งหนึ่งของหนึ่งคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ระยะ สิบแปด ก็กลายเป็น สิบแปดจุดห้า นั่นเอง คราวนี้เราก็หา A คูณกับ D นะครับ A คูณกับ D ก็ สองคูณสิบหกคูณแปด จะได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก อีกอันหนึ่งนะ สิบห้าคูณสองคูณสิบเจ็ด จะได้เท่ากับ ห้าร้อยสิบ อีกตัวหนึ่งนะ สิบห้าคูณหนึ่งคูณสิบแปดจุดห้า ขออภัยครับ ห้าคูณหนึ่ง คูณกับ สิบแปดจุดห้า นะ ก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบสองจุดห้า เสร็จแล้วเราเอามารวมกันนะครับ ซิกมา เอ ดี นะครับ มีค่าเท่ากับ สองห้าหก บวกกับ ห้าหนึ่งศูนย์ บวกกับ เก้าสิบสองจุดห้า มันจะมีค่าเท่ากับนะครับ แปดห้าแปดจุดห้า นะครับ แปดห้าแปดจุดห้า คราวนี้ผลรวมของ A บ้างนะครับ ผลรวมของ A ก็คือ สองคูณสิบหก บวกกับ สิบห้าคูณสอง บวกกับ ห้าคูณหนึ่ง นะครับ มันจะได้เท่ากับ หกสิบเจ็ด ดังนั้นเนี่ยเราจะหา y bar ก็คือ ซิกมา A นะครับ คูณ D ก็คือ ห้า เอ้ย แปดห้าแปดจุดห้า นะครับ หารด้วยกับ หกสิบเจ็ด นะ หารด้วย หกสิบเจ็ด ได้เท่ากับนะครับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง เซนติเมตร แสดงว่าระยะของตัว centroid นะครับ หรือว่า neutral axis ที่ลากผ่านเนี่ย ก็คือ สิบสองจุดแปดหนึ่ง นั่นเองนะครับ เอ็น เอ อันนี้สูง สิบสองจุดแปดหนึ่ง อ่า ได้แล้วนะครับ เราได้ y bar แล้วนะครับ ต่อไปเรามาหา moment of inertia นะครับ คือหา I จากสูตร I เท่ากับนะครับ บี เอส กำลังสามส่วนสิบสอง บวกกับ เอ ดี ยกกำลังสองนะ สำหรับหน้าตัดสี่เหลี่ยมนะครับ หน้าตัดสี่เหลี่ยม คราวนี้เรามาดูชิ้นแรกนะครับ ชิ้นที่หนึ่ง นะครับ I เท่ากับ บี เอส กำลังสามส่วนสิบสอง บวกกับ เอ ดี ยกกำลังสองนะ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ B นะครับ ความกว้าง ความกว้างของเขาเนี่ย คือสองนะครับ คือสอง นี่นะ ส่วนสูงทั้งหมดนะครับ คือสิบหก สิบหก กำลังสาม นะครับ แล้วก็ หารด้วยสิบสองนะ สิบสอง นี่ใส่วงเล็บไว้นะครับ บวกกับ A ก็คือพื้นที่นะครับ สองคูณสิบหก แล้วก็ d กำลังสองนะครับ d กำลังสอง ไอ้ตัว d ยกกำลังสองเนี่ย มันคือระยะนะครับ ระยะที่ห่างจากแกน neutral axis ระยะของจุด centroid ของชิ้นเดียวนะ จุด centroid ของไอ้ชิ้นเนี้ย ชิ้นเดียวนะครับ เนี่ย ถามว่าห่างจาก neutral axis เท่าไหร่นะครับ กึ่งกลางของ สิบหก คือ แปด นะครับ สิบหก คือ แปด กึ่งกลางนะ คือ แปด ดังนั้นเนี่ย มันจะห่างจาก neutral axis ก็คือ สิบสองจุดแปดหนึ่ง นะครับ ลบกับ แปด นั่นเองนะครับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง ลบกับ แปด กำลังสอง ต่อไปชิ้นที่สองบ้าง เหมือนเดิมนะครับ ชิ้นที่สองก็คือ B นะครับ B ที่นี้คือ สิบห้า สิบห้า นะครับ S ก็คือ สอง นะครับ ความสูง สอง นะ ส่วน สิบสอง บวกกับ A นะครับ ก็คือ สิบห้า คูณ สอง คราวนี้เหมือนเดิมนะครับ ระยะกึ่งกลางของมันนะ ถามว่าห่างจากไอตัวแกนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดห่างก็คือ กึ่งกลางของเขาคือ สิบ ตรงนี้หนึ่งนะครับ มีอยู่หนึ่งนะ ตรงนี้กึ่งกลางคือหนึ่ง ของเดิม สิบหก กลายเป็น สิบเจ็ด นะครับ ดังนั้นห่างก็คือ สิบเจ็ด ลบ สิบสองจุดแปดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง ยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสองนะ คราวนี้ชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นที่สาม สีดำนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ B ก็คือ ห้า S คือ หนึ่ง นะครับ ก็กลายเป็น ห้า คูณ หนึ่ง ยกกำลังสาม ส่วนด้วย สิบสอง บวกกับ A ครับ ห้า คูณ หนึ่ง แล้วก็ D กำลังสอง คือระยะกึ่งกลางของเขานะครับ ห่างจากแกนเท่าไหร่ อันนี้ สิบแปด ครึ่งหนึ่งของหนึ่งคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ อันนี้ ศูนย์จุดห้า ก็จะกลายเป็น สิบแปดจุดห้า ลบกับนะ สิบแปดจุดห้า นะครับ ลบกับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาทั้งหมดนะ เราเอาทั้งหมดมาบวกกันนะครับ ทั้งหมดเนี้ยมาบวกกัน เราก็จะได้ I ออกมา คิดเลยนะครับ ชิ้นแรกนะ ชิ้นแรกก่อน นี่เท่ากับ สอง คูณกับ สิบหก นะครับ ยกกำลังสาม ส่วนด้วย สิบสอง นะ แล้วก็บวกกับ สองคูณสิบหก นะครับ คูณกับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง นะครับ ลบกับ แปด ทั้งหมดกำลังสอง นะ ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ได้เท่ากับ หนึ่งสี่สองสาม นะครับ หนึ่งสี่สองสาม โดยประมาณนะ ชิ้นต่อมานะครับ สิบห้าคูณสองกำลังสาม ส่วนด้วย สิบสอง บวกกับ สิบห้าคูณสอง นะครับ คูณกับ สิบเจ็ดลบสิบสองจุดแปดหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง ชิ้นนี้ได้เท่ากับ ห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ต่อไป เดิมนะครับ บี เอช กำลังสามส่วนสิบสอง นะ คือ ห้า h คือหนึ่ง นะครับ สิบสอง บวกกับ ห้า นะ คูณ สิบแปดจุดห้า ลบ สิบสองจุดแปดหนึ่ง นะครับ ยกกำลังสอง ทีนี้ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ บวกกันทั้งหมดนะ กลายเป็น หนึ่งสี่ สองสาม บวกกับ ห้าสามหก นะครับ แล้วก็บวกกับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง จะได้เท่ากับ สองพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ หน่วยเป็น ซี เอ็ม กำลังสี่ อ่า คราวนี้เรารู้ว่าไอ้ตัว y bar เนี่ยคือ สิบสองจุดแปดหนึ่ง ซี เอ็ม นะครับ ตัว i เท่ากับ สองหนึ่งสองหนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสี่ อ่า คราวนี้เราสามารถหานะ หา stress นะครับ ของ compression กับ tension นะครับ ได้จาก moment นะครับ moment ก็คือ my ส่วน i นะครับ โดยที่ตัว moment เนี่ยนะครับ moment นะ มันมีนะครับ มีอยู่สองค่านะ ที่ให้ค่าเราต้องตรวจสอบคือ เก้าสิบหก กับ หกสิบ นะครับ เก้าสิบหก นะ กับ ลบหกสิบ นะครับ หน่วยเป็นกิโลนิวตันเมตร หน่วยเป็นกิโลนิวตันนะครับ เมตร กิโลนิวตันเมตรนะ โอเค ระวังหน่วยด้วยนะครับ หน่วยต้องเป็นหน่วยเดียวกัน นี่หน่วยเซน เดี๋ยวต้องมาแปลงหน่วยทีหลัง คราวนี้อ่ะเราก็มาหาเคสที่หนึ่งก่อนครับ เมื่อ m เท่ากับ เก้าสิบหก กิโลนิวตันเมตรนะครับ ตัว m เนี่ยเท่ากับ เก้าสิบหก กิโลนิวตันเมตรมันอยู่ในฝั่งของบวกนะครับ ฝั่งของบวก ดังนั้นเนี่ยพออยู่ในฝั่งของบวกนะครับ ไอ้ตัว อ่า ข้างบนนะ ข้างบนนะครับ จะเกิดเป็นแรงอัด ข้างล่างจะเกิดเป็นแรงดึงในตัวหน้าตัดนะครับ ในตัวหน้าตัดตัวเนี้ย ก็คือข้างบนเนี่ยเป็นแรงอัด ข้างล่างเป็นแรง แรงดึงนะครับ ในเคสนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถหานะครับ จากแรงอัดนะ จะเท่ากับ m นะครับ เก้าสิบหก นะครับ m เก้าสิบหก ส่วน y นะครับ คือระยะห่าง ระยะห่างข้างบนคือแรงอัดถูกไหมนะครับ ข้างบนคือแรงอัด ดังนั้นเนี่ยระยะห่างก็คือต้องเอาระยะทั้งหมดนะครับ ก็คือ สิบแปด บวกกับ หนึ่ง นะครับ เป็น สิบเก้า สิบแปด บวกกับ หนึ่ง เป็น สิบเก้า นะครับ เป็น สิบเก้า นะ เป็น สิบเก้า นะครับ ลบกับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง ที่เราหามาได้นะครับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเรามองคร่าวๆเนี่ย ถ้าเกิด เดี๋ยว ลักษณะของมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตัว neutral axis เนี่ย ตัวนี้จะเป็นศูนย์นะ ถ้าลากลงมาครับ อันนี้จะเกิดเป็นลักษณะของแรงอัด ตัวนี้จะเกิดเป็นลักษณะของแรงดึงในลักษณะนี้ ตัวนี้มันเป็นศูนย์ ดังนั้นเนี่ย ระยะห่างตัวนี้ก็คือ y นะ ระยะห่างนี้คือ y นะครับ เราก็ my นะ my แต่ y ตัวนี้ไม่หน่วยเป็นเซนนะครับ ตัว m คือกิโลนิวตันเมตร กันนะ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่ขอลบนิดนึงนะครับ เขียนหน่วยนิดนึง เก้าสิบหก กิโลนิวตันคูณเมตร ดังนั้นเนี่ย อันนี้มันหน่วยเป็นเซนนะ เราก็จะแปลงหน่วยนะครับ เป็นหน่วยตารางเซนแล้วกันนะครับ ไอ้ตัวกิโลนิวตันเมตรเนี่ย เราก็สามารถแปลงได้เป็นนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เราแปลง แต่ก่อนนะ พี่ลบนี้ก่อนนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เป็น เก้าสิบหก นะ กิโลนิวตันเมตรนะครับ เราต้องแปลงหน่วยก็คือแปลงไอเมตรเป็นเซนนะครับ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนนะ ต่อเมตร โอเค นี่คือแปลงหน่วยของ M นะครับ แปลงหน่วยของ M นะ แล้วก็คูณกับ y bar y bar เนี่ยคือต้องดูว่าข้างบนมันเป็นแรงอัด ข้างล่างเป็นแรงดึงนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็เอา สิบเก้า ลบ สิบสองจุดแปดหนึ่ง ถูกไหม หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ หารด้วย I คือ สองหนึ่งสองหนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสี่นะครับ เราจะได้ stress C เนี่ยเท่ากับ เก้าสิบหก คูณ อันนี้ตัดได้นะ เมตรตัดเมตรนะครับ คูณกับ หนึ่งร้อย คูณกับ สิบเก้าจุด อ่ะ สิบเก้า นะ ลบกับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง นะครับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง อันนี้เหลือ ซี เอ็ม กำลังสอง นะครับ หารด้วย สองหนึ่งสองหนึ่ง นะ จะกลายเป็น ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ หน่วยเป็นกิโลนิวตันต่อตารางเซนติเมตร คราวนี้มาดูตัวที่ stress เป็น stress ดึงบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิม M คือ เก้าสิบหก กิโลนิวตันเมตร แปลงหน่วยนะครับ ร้อยเซนส่วนเมตร เพื่อจะแปลงเป็นเซนนะ แล้วก็ y ตัวนี้เนี่ย y คือระยะห่างจาก centroid เราก็ดึงมาได้เลยครับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง สิบสองจุดแปดหนึ่ง นะครับ เซนติเมตร แล้วก็ i ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะ ซี เอ็ม กำลังสี่นะครับ ก็จะได้เป็น เก้าสิบหก คูณ หนึ่งร้อย นะครับ คูณกับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง หารด้วย สองหนึ่งสองหนึ่ง จะได้เท่ากับนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด กิโลนิวตันต่อตารางเซนนะครับ อันนี้เป็นดึงในเคสแรก เราเก็บเอาไว้ก่อน วงเอาไว้ อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับ วงเอาไว้ คราวนี้เนี่ย M ในเคสที่สองบ้างนะครับ M ในกรณีที่อะไรครับ ที่มันเป็นลบนะครับ โมเมนต์มันเป็นลบนะครับ โมเมนต์มันเป็นลบ M เท่ากับ หกสิบ นะครับ กิโลนิวตันเมตรนะ หกสิบ กิโลนิวตันเมตร ในกรณีนะครับที่โมเมนต์มันเป็นลบเนี่ยไอตัวอ่ะตัวหน้าตัดนะครับ ตัวหน้าตัดจะเป็นลักษณะ ก็คือจะกลับกันนะ จะเป็นด้านบนจะเกิดเป็นพฤติกรรมดึง ด้านล่างจะเกิดเป็นพฤติกรรมอัดนะครับ ด้านบนเป็นดึง ด้านล่างเป็นอัด ในเคสนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่านะครับ stress ของ compression นะครับ จะเท่ากับนะ M คือ หกสิบ นะครับ Y คือด้านล่างเป็นอัดก็คือ พี่มาเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ ด้านล่างเป็นอัดนะด้านล่างเป็นอัดแบบนี้นะครับ ด้านบนเป็น เป็นดึงลักษณะนี้นะครับ อันนี้อัดดึงนะ โอเค ระยะ y นะครับ ระยะ y คือ สิบสองจุดแปดหนึ่ง อันนี้ใส่หน่วยนิดนึงนะครับ กิโลนิวตันเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรต่อเมตร คูณกับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง เซนติเมตร หารด้วย สองหนึ่งสองหนึ่ง ซีเอ็ม กำลังสี่นะครับ จะได้เท่ากับ หกสิบ คูณ หนึ่งร้อย คูณ สิบสองจุดแปดหนึ่ง หารด้วย สองหนึ่งสองหนึ่ง นี้หน่วยตัดกันได้นะครับ ตัดกันไปเลยหน่วย อันนี้ตัดกันได้เหลือตารางเซนนะ อันนี้จะได้เท่ากับ สามสิบหกจุดสองสี่ นะครับ กิโลนิวตันต่อ ซี เอ็ม กำลังสอง คราวนี้มาหาตัวดึงบ้างนะครับ เหมือนเดิม M คือ หกสิบ กิโลนิวตันเมตร คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ เซนติเมตรต่อเมตร คูณกับ y bar ที่เป็นดึงนะ ระยะที่เป็นแรงดึงก็คือเอาทั้งหมดก็คือ สิบเก้า นะ สิบเก้า นะครับ สิบแปดบวกหนึ่งเป็น สิบเก้า นะ สิบเก้า นะครับ ลบกับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตร หารด้วย สองหนึ่งสองหนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสี่นะครับ จะได้เท่ากับ หกสิบ คูณ หนึ่งร้อย คูณกับ สิบเก้า ลบ สิบสองจุดแปดหนึ่ง ส่วนด้วย สองหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ ก็จะกลายเป็น สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง นะ stress ดึงนะครับ หน่วยเป็นกิโลนิวตันต่อ ซี เอ็ม กำลังสอง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเปรียบเทียบละกันนะครับว่า ดึงกับดึงเนี่ยใครมากกว่า แล้วก็อัดกับอัดใครมากกว่านะครับ ใครมากกว่า เราก็มาดูนะ ดึงกับดึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวอัดกับอัดก่อนแล้วกันนะครับ เปรียบเทียบอัดกับอัดก่อน อัดเคสแรกนะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง อัดเคสสองคือ สามสิบหก ดังนั้นเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแรงอัดสูงสุดนะครับ เท่ากับ สามสิบหกจุดสองสี่ กิโลนิวตันต่อตารางเซนติเมตรนะครับ มาดูแรงดึงบ้างนะครับ แรงดึงบ้าง แรงดึงนะครับ เคสนี้คือ สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด นะครับ แสดงว่าแรงดึง max นะครับ เท่ากับ เคสนี้นะครับ เคสนี้ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด กิโลนิวตันต่อ ซี เอ็ม ยกกำลังสองนะครับ นี่คืออัดมากสุดใช่ไหม อัดมากสุดนะครับ โอเค ข้างบนคือแรงดึงมากสุดนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่านะครับ ในกรณีที่ อ่า bending moment เนี่ยมันเป็นบวกนะครับ ก็คือเคสที่เป็น เก้าสิบหก เนี่ย จะเห็นว่ามันเกิดแรงอัดนะครับ สูงสุด แต่ถ้าเกิด bending moment มันเป็นลบ เอ้ย ขออภัย กรณีที่ bending moment เป็นบวกนะครับ จะเกิดแรงดึงนะครับ แรงดึงตัวเนี้ยมากสุดนะ ส่วนกรณีที่ bending moment มันเป็นลบ ก็คือ เอ หกสิบ เนี่ย จะเกิดแรงอัดมากที่สุดนะครับ เกิดแรงอัดมากที่สุด ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครสงสัยนะครับ ก็สอบถามนะ ขอบคุณมากนะครับ ส่วนตัวเฉลยกับตัวลิงก์เนี่ย เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ โอเค ขอบคุณครับ